ท่านผู้ชมครับบ่าวมิตรไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมที่สรุปยอดเสียชีวิตของทหารกัมพูชานะครับผมเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมนะครับผมสรุปมาแล้วนะครับผม รบกับไทยนะครับทหารกัมพูชารบกับไทยนะครับผมได้ 15 วันนะครับผม ทำให้ ทหารกัมพูชานี่เสียชีวิตไป 12,000 นายนะครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับผม เยอะมาก นะครับผมอยากให้สงครามนี้ผมอยากให้ คุณเซนนะครับผม คุณเซนนะครับผมนายกของเขมรนะครับหรือว่าคุณมเนตนะครับผมอยากให้ยุติสงครามนี้โดยเร็วสักทีนะครับผมก็สงสารนะครับสงสารเขมรนะครับผมบางทีก็ คนที่เป็นทหารนะครับผมของกัมพูชานะครับผมบางทีก็เป็นแรงงานที่ ออกจากที่กลับบ้านไปนะครับจากประเทศไทยนะครับ ก็ไปเป็นทหารนะครับผมซึ่ง ไม่มีเรียกว่าอะไรนะไม่มี ฝีมือในการรบอยู่แล้วนะครับผมกลับบ้านไปก็ไปเป็นทหารเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้เนาะท่านผู้ชมครับ นี่ก็นี่แหละครับแบบนี้อยากให้ สงครามนี้จบลงโดยเร็วนะครับผม ก็ถ้าฝืนประมิตรเชื่อนะครับถ้า นายกกัมพูชาฝืนอีก สัก15 วันหรือเดือนหนึ่งนะครับผม ทหารกัมพูชาจะเสียเป็นแสนนายนะเสียชีวิตเป็นแสนนายเลยล่ะนะครับ เพราะว่าในการรบนะฝีมือหรือว่าอันนี้ก็สู้ไทยไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ อาวุธยุทโธอุปกรณ์ในการรบนะครับก็สู้ไทยไม่ได้นะครับผม แบบนี้แหละครับแปลว่า สิ่งที่เขมรเขาเก่งนะครับเก่งเรื่องที่ สร้างปัญหาอย่างเช่นนะครับผมเขายิง อาวุธสงครามนะครับยิงใส่เรือนประชาชนคนไทยนะครับผมที่ตามตะเข็บชายแดนนะครับ ช่วงนี้ก็ระดมยิงใส่บ้านเรือนของประชาชนนะครับซึ่ง มันไม่เป็นที่แบบลูกผู้ชายนะครับหรือว่าเป็นทหารเขารบกันนะครับ เขาจะรบระหว่างทหารต่อทหารอย่างเช่นคนไทยนะครับเขาไม่ยิงประชาชนหรือว่าไปยิง คนไทยจะไม่ยิงทหารไทยจะไม่ยิงนะครับไม่ยิงผมไม่เคยเห็นนะครับที่ว่าคนไทยไปยิง อาวุธยิง RPG ไปใส่บ้านเรือนของประชาชนไม่มีนะครับวันนี้ก็ ติดตามข่าวแบบนี้มานะครับผมข่าวนี้มานะครับผมไม่เคยมีนะครับนี่คือสัญชาตญาณของทหารนะครับผม ของคนไทยนะครับผมคนไทยจะรบ นะครับก็คือระหว่างทหารต่อทหารนะครับไม่เหมือน กัมพูชานะครับเล่นสกปรกนะครับยิงอาวุธสงครามใส่บ้านเรือนประชาชนบ้างทำให้ คนไทยเนี่ยเสียหายนะครับเสีย บ้านเรือนนะครับผมหรือว่าเสียชีวิตนะครับผมอันนี้บอยเม็ดก็อยากให้ เขมรนะครับ หยุดทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้นะครับผมถ้าแน่จริงนะครับผม ถ้าแน่จริง รบ ทหารต่อทหารสู้กับไทยเถอะผมไม่เชื่อว่านะครับสู้ไทยไม่ได้นะครับนี่ก็เสียชีวิตไปหมื่นกว่าแล้วครับมันไม่อยากให้ ฮุนเซนนะครับผม สงสารคนตัวเองบ้างนะครับผมอีกอย่างนะครับผมเสียชีวิตนะครับผมทหารผู้กล้าเหล่านี้นะครับผมปกป้องอาชาธิป เขาเรียกว่าอะไรนะปกป้องพื้นแผ่นดินของกัมพูชาเองนะครับผมแล้วก็ปกป้องครอบครัวของฮุนเซนนะครับผมแทนที่นะครับเขาเสียชีวิตในสมรภูมิรบแบบนี้นะครับผมแทนที่จะ นำศพไปทำพิธีอย่างสมเกียรตินะครับผมแต่ว่านะครับผม เขาไม่คิดแบบนั้นนะครับผมเขาปล่อยให้ทหารผู้กล้าเหล่านี้นะครับผมเสียชีวิต แบบ ไม่สนใจนะครับผมนะไปดูคลิปด้วยกันกับบะมิดนะครับผมนะครับ
ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนลูกปืน นั่นน่ะลงอีกแล้ว ลูกปืนลงนะครับลูกปืนลงนะครับ โอ้ยถอยดีกว่าดีกว่าวะ
นะครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ชรบแล้วก็ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ขณะกำลังวิ่งหนีตายอยู่ เพราะว่าทหารกัมพูชามันยิงกระสุนปืนคอแล้วก็ปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ชุมชนของคนไทยครับ ที่อยู่บริเวณจังหวัดสระแก้วนั่นเอง ไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างหนักเลยครับ บางหลังนี่วอดกันทั้งหลังเลยอ่ะ เนี่ยมันไม่ได้ยิงมาที่จะแบบต่อสู้กับทหารไทยเลยมันยิงมั่วซั่วมาโดน หมู่บ้านของคนไทยที่อยู่บริเวณใกล้ๆชายแดนนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ของเมื่อวานนี้ หลังเกิดการปะทะตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องครับระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายนะ จะได้ยินเสียงอาวุธหนักนะครับดังเป็นระยะ ก่อนที่ทหารเขมรเนี่ยมันจะใช้อาวุธหนักยิงข้ามแดนมาที่ฝั่งอำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วครับ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านดอนหลุมตรงนี้อำเภอโคกสูงเนี่ย กัมพูชามันยิงกระสุนแบบมั่วซั่วมาครับ บ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายไปหมดเลยหนึ่งในนั้นก็
นี่ครับท่านผู้ชมครับ รบกับไทย 15 วันนะครับผมทำให้เสียชีวิต ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไป 12,000 นายนะครับโอ้โหนะครับ แล้วก็ดูท่าทีนะครับผมบวิทดูท่าทีนะครับผมคงจะไม่กัมพูชา คงจะไม่ ยุติง่ายๆนะครับผมยุติง่ายๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดแบบไหนนะครับผมฝืนรบต่อไปนะครับ ทหารตัวเองยิ่งจะเสียชีวิตมากกว่านี้นะครับผม นี่คนไทยยังไม่เปิดฉากรบแบบ เรียกว่าอะไรเต็มรูปแบบนะครับผม แค่ยังแบบ ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์นะครับผมคิดว่า 60% นะที่คนไทยยังไม่รบนะครับผมเพราะว่า ถ้ารบนะผมถ้าคนไทยยิงจริงจังมากกว่านี้นะครับ ผมเชื่อนะครับผม กัมพูชาจะเสียหลายหลายหมื่นคนนะครับภายในไม่ถึงสิ้นปีนี้ นะครับ แล้วก็บามิดไปเห็นข่าวที่ว่า ถ้าเขมรไม่ยอมนะครับผม เรียกว่าอะไรกิฟเพนของไทยนะครับจะไปถล่มที่ปอยเปตนะครับ ตรงนั้นจะเป็นที่ รังของสแกมเมอร์นะครับผมแล้วก็ ทีนี้ก็ทหารของกัมพูชาเนี่ยมาใช้พื้นที่นั้นนะครับผมพื้นที่ของสแกมเมอร์นะครับผม รบกับไทยนะครับผมได้ยินแผนตรงนี้นะครับผมถ้าคนไทยยิงนะครับถ้าทหาร ถ้า กัมพูชาไม่ถอยหรือว่าไม่สงบสักทีนะถ้าคนไทยยิงนะโอ้โหว่ามิดว่านะ จะเสียชีวิตมากกว่านี้ นะครับผมทางที่ดีนะครับผมอยากให้ ฮุนเซน หยุดตินะครับหยุดทำสงครามกับไทยนะครับผม สงสารทหารที่เสียชีวิตแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เหมือนกับ สัตว์เหมือนกับสัตว์พูดง่ายนะครับเหมือนกับสัตว์เลยครับที่เสียชีวิตไปเขาแบบว่าไม่สนใจใยดีนะครับไม่นำศพนี่ไปทำพิธีตามฮีตคองประเพณีนะครับผมอย่างสมเกียรตินะครับอันนี้เขาไม่สนใจนะครับผม เขาไม่คิดเห็นว่า ทหารอยู่เบื้องหน้านะครับผมทหารอยู่เบื้องหน้าเนี่ยที่เขารบ ปกป้องครอบครัวของฮุนเซนนะครับผมเขาไปเสียชีวิตแบบนี้นะครับผม เขาไม่คิดเห็นความลำบากของทหารนะครับผมบางคนนะครับ 2-3 วันนะครับทหารบางนายนะ 2-3 วันก็ไม่ได้กินข้าวก็มีนะครับผมแต่ว่าหันไปดู ฮุนเซนนะครับโอ้โหกินหรูอยู่แพงนะครับอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตนะครับมี นะครับอยู่กับครอบครัวแบบสบายใจนะครับผมนี่แหละนะครับผมคือจิตใจของ ฮุนเซนนะครับผมของนายกกัมพูชานะครับผม อยากให้นะครับ เรื่องสงครามนะครับผมจบโดยเร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมอย่างเช่นคนไทยก็อยากกลับ ภูมิลำเนานะครับผมอยากกลับบ้านเกิดนะครับอยากไปอยู่ แบบครอบครัวแบบ พร้อมหน้าพร้อมตานะครับผมนี่แหละนะครับผมตอนนี้ก็ตามตะเข็บชายแดน แถวสระแก้วก็ถือเห็น กัมพูชานะยิงอาวุธสงครามมาใส่บ้านเรือนของประชาชนก็เสียหายไปหลายหลังนะครับ นี่แหละนะครับผมนี่ก็แสดงความเสียใจนะครับผมแล้วก็อพยพกันมาโอ้โหหลายหมู่บ้านเลยนะครับผมนะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยนะครับนะถ้าเขมรไม่จบสักทีนะครับหลังปีใหม่นะครับบ่าวมิตรอยากให้ ทหารคนไทยนะครับผมเปิดฉาก ยิงอย่างเต็มที่เลยนะครับผมเอาให้จบเร็วๆนะครับผมสงสารประชาชน สงสารคนไทยนะครับผม นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ก็ลงคลิปไปขาดหายๆแล้วครับ แล้วก็วันที่ใกล้ๆปีใหม่นะครับมันก็จะได้กลับบ้านอีกนะครับผมก็จะกลับไปหาลูกชายแล้วนะครับผมก็คิดถึงครอบครัวนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ